เป็นภาพชุดก็ไม่มีความต่อเนื่องในการเล่าเรื่องแต่อย่างใด แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเมื่อญี่ปุ่นได้เปิดรับอารยธรรมจากฝั่งตะวันตก
ลูกพี่จะกดปุ่มอีกแล้วใช่ไหมครับ
So บทที่ 2 อิทธิพลตะวันตกและต้นกำเนิดมังงะ การให้เครดิตประเทศญี่ปุ่นเพียงผู้เดียวในการสร้างสรรค์ศิลปะการเล่าเรื่องด้วยมังงะอาจจะไม่ค่อยแฟร์เลยซะทีเดียว เพราะศิลปะมังงะในรูปแบบของการ์ตูนได้รับอิทธิพลจากประเทศฝั่งตะวันตกเป็นอย่างมาก
อันนี้เพิ่งรู้เลยครับเนี่ย แล้วนั่นอะไรเหรอครับ
เออ นั่นคือคุโรบุเนะหรือว่าเรือดำจากอเมริกาที่จะบังคับให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ
โห นี่เรามาถึงจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์เลยเหรอเนี่ย
หลังจากปิดประเทศมานานกว่า 200 ปี ญี่ปุ่นได้เปิดรับอารยธรรมจากตะวันตกอย่างล้นหลามในยุคเมจิ หนึ่งในอารยธรรมที่เข้ามาคือการวาดการ์ตูนล้อเลียนแบบตะวันตก โดยชาลส์วิงแมนนักวาดการ์ตูนชาวอังกฤษที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ได้ตีพิมพ์และผลิตนิตยสารการ์ตูนล้อเลียนแรกของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่า The Japan Punch ในปี 1862 และกลายเป็นสื่อที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมาก จนคำว่าพ่นจิที่เป็นคำทับศัพท์ของคำว่า punch ในสมัยนั้น ถูกใช้เป็นคำเรียกการ์ตูนล้อเลียนทุกชนิดในญี่ปุ่น
เหมือนที่เราเรียกมาม่าแทนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมครับ
แม่นแล้ว แต่ว่าพ่นจิยังเป็น